อนัตตลักขณสูตร แสดงขันธ์ห้าว่าเป็นอนัตตา รูปังอนัตตาเวทนาอนัตตา สัญญาอนัตตาสังขาราอนัตตา วิญญาณาอนัตตา ขันธ์ห้าก็คือ ร่างกายและจิตใจของพวกเรานี่เองความรู้สึกนึกคิด คือความรู้สึกก็คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี้ เราเรียกโดยรวมว่าคือความรู้สึกนึกคิด และร่างกายที่เรา มีกันอยู่นี้ ล้วนเป็นอนัตตาทั้งสิ้น คือไม่มีตัวตนในในขันธ์ห้านี้ ไม่มีตัวตนในร่างกาย อย่างที่เราคิดกัน เราไปคิดว่าร่างกายนี้เป็นเรากัน เป็นเพียงแต่ความคิด ความจริงไม่ใช่อย่างนั้น ความจริงเป็นเพียงดินน้ำลมไฟ เป็นอาการสามสิบสอง ทำมาจากดินน้ำลมไฟ แล้วถ้าลองไปค้นหาดูว่าตัวเราอยู่ตรงไหนในร่างกาย ก็จะหาไม่เจอ ถ้าคิดว่าร่างกายนี้เป็นเราลองเข้าไปค้นดูซิว่า ในอาการสามสิบสองนี้เราอยู่ตรงไหน อยู่ที่ผมเหรออยู่ที่ขนเหรออยู่ที่เล็บเหรอ อยู่ที่ฟันเหรอ ถ้าเราเป็น ผม เวลาตัดผมไปเราก็ต้องหายไป เวลาโกนหัวไปนี่ ไม่มีผมเหลืออยู่บนศีรษะแล้วเราก็ต้องหายไปกับผมเลย แต่เราก็ยังอยู่เหมือนเดิม ความรู้สึกว่าเป็นเราตัวเราก็ยังอยู่เท่าเดิม ถอนฟันไปกี่ซี่มันก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมอยู่ ถ้าอยากจะรู้ว่าตัวเรามีจริงหรือไม่ลองค้นเข้าไปดูสิ มันเป็นเพียงความคิดเท่านั้นเองเราไปคิดว่าร่างกายนี้เป็นเรามีเราอยู่ในร่างกายนี้ เหมือนกับเวลาที่เราหากุญแจในสมมติว่ากุญแจหาย แล้วเราคิดว่าเราคงไว้ในกระเป๋ามั้ง ถ้าอยากจะรู้ว่ากุญแจอยู่ในกระเป๋าหรือเปล่าทำไงก็เทกระเป๋าออกมาสิ ของอะไรต่างๆที่มีอยู่ในกระเป๋าเทออกมาให้หมด แล้วลองดูซิว่ากุญแจที่เราหาอยู่นี่มันอยู่ในกระเป๋าหรือเปล่า ถ้าเทออกมาแล้วไม่มีมีแต่ของอย่างอื่น ก็แสดงว่าเป็นความเข้าใจผิดของเรา เป็นความคิดของเราเองเป็นความหลงผิดของเราเอง อันนี้ก็เหมือนกันท่านบอกให้ แยกแยะร่างกายและแยกแยะอาการสามสิบสองออกมา ค้นออกมาหาดูว่า ในร่างกายนี้ที่มีสามสิบสองอาการนี้ มีตัวเราอยู่ตรงไหนบ้าง ค้นไปเถิดไม่มีหรอก นี่คืออนัตตานี่คือการศึกษา เพื่อให้เห็นว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของเรา เราไม่สามารถเก็บเอาไว้เป็นสมบัติของเรา ไปได้ตลอด แล้วเราคือใคร เราก็คือผู้รู้ผู้คิดนี่แหละ ที่ไปคิดว่าร่างกายเป็นเรานั่นเอง พอเราหยุดคิดปั๊บความ รู้สึกว่าร่างกายเป็นเราก็หายไป เช่นเวลาทำสมาธิจิตสงบ จิตหยุดคิดจิตไม่ปรุงแต่ง จิตสักแต่ว่ารู้ ความคิดความรู้สึกว่าร่างกายเป็นเรามันก็หายไป